ขวัญยุคลก้าวเข้ามาภายในห้องพักของตน ก่อนจะล้มตัวลงนอนที่เตียงนุ่ม พลางนึกถึงคำพูดของมารดาทั้งสองที่บอกกับเธอเมื่อครู่ เธอรู้ดีว่าทั้งคู่รักและเป็นห่วงเธอมากขนาดไหน ดังนั้นเธอจะไม่ทำให้มารดาทั้งสองต้องผิดหวังอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องความรักก็ตาม แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยขวากหนาม แต่เธอก็จะไม่มีวันยอมแพ้อย่างเด็ดขาด ทั้งนี้ก็เพื่อหญิงสาวที่เธอรักทั้งสามคนนั่นเอง เสียงสมาร์ทโฟนที่ดังขึ้น ฉุดให้ขวัญยุคลหลุดจากภวังค์ก่อนที่เธอจะหยิบมันออกมาจากกระเป๋าสะพายของตน รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้า เมื่อพบว่าเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนั้น คือรุจิสยา สวัสดีค่ะ เมียขา คิดถึงผัวเหรอคะ ขวัญยุคลรับสายด้วยน้ำเสียงสดใส บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้ รุจิสยาดุคนเด็กกว่า ตอนนี้เธอรู้สึกเขินอายอย่างหนัก กับคำที่อีกคนใช้เรียกแทนตัว แหม ก็มันจริงนี่คะ พี่จันเจ้าเป็นเมียของขวัญ ส่วนของขวัญก็เป็นผัวพี่จันเจ้า แล้วตอนนี้พี่ก็คิดถึงของขวัญด้วยใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นคงไม่โทรมาหรอก ขวัญยุคลกล่าวยืดยาว เพื่อแกล้งให้อีกคนเขินหนักขึ้น ก็พี่ยังไม่ชินนี่นา งั้นต่อไปของขวัญจะเรียกพี่แบบนี้บ่อยๆแล้วกันนะคะ พี่จะได้ชิน แล้วนี่ของขวัญทำอะไรอยู่ ถึงหอพักหรือยัง รุจิสยาถามด้วยความเป็นห่วง เพิ่งถึงเมื่อกี้นี้เองค่ะ มาถึงก็นอนคิดอะไรเพลินๆ แล้วพี่ก็โทรมานี่ล่ะค่ะ หืม อย่างของขวัญมีเรื่องต้องคิดด้วยเหรอ รุจิสยาแกล้งแซว เพราะขวัญยุคลดูเป็นคนง่ายๆสบายๆ จนไม่น่าจะมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรให้ต้องคิดมาก แหม มันก็ต้องมีบ้างล่ะค่ะ ยิ่งตอนนี้ของขวัญมีเมียด้วยแล้ว ของขวัญก็ยิ่งต้องคิดถึงอนาคตให้มากขึ้น ขวัญยุคลกล่าวด้วยความเขินอาย อนาคตที่เธอวาดฝันไว้ มีแต่รุจิสยาอยู่ในนั้นเต็มไปหมด อนาคตเหรอ พี่ลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลย ตอนนี้พี่คิดเพียงแค่ว่าอยากมีของขวัญอยู่ข้างๆ พี่อยากทำทุกอย่างให้ของขวัญมีความสุข รุจิสยากล่าวอย่างเก้อเก้อ เพราะเธออายุมากกว่าขวัญยุคลแท้ๆ แต่ทัศนคติบางอย่างของเธอก็ยังถือว่าตามหลังคนเด็กกว่าอยู่บ้าง สิ่งที่พี่คิดจะทำในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะที่มันจะพาเราไปสู่อนาคตร่วมกัน ของขวัญคิดว่าถ้าเราทำปัจจุบันให้มันดี อนาคตก็ต้องดีตามไปด้วยแน่ๆเลยค่ะ ขวัญยุคลกล่าวด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม งั้นเรามาทำทุกๆวันของเราให้เป็นวันที่ดีกันเถอะนะ รุจิสยากล่าวด้วยน้ำเสียงสดใส หากแต่น้ำตาของเธอกลับเอ่อคลอที่ขอบตาทั้งสองข้างด้วยความตื้นตันใจ ค่ะ ของขวัญรักพี่นะคะ ขวัญยุคลกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล พี่ก็รักของขวัญนะ สิ้นเสียงบอกรักกันและกัน ความอบอุ่นก็แผ่ซ่านเข้าไปสู่หัวใจทั้งสองดวงทันที ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหลือเกิน ที่ได้อยู่เคียงข้างกันและกันแบบนี้ และหากเป็นไปได้ ทั้งสองก็อยากจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เช้าวันต่อมา รุจิสยาและขวัญยุคลมาเรียนที่มหาวิทยาลัยตามปกติ ส่วนรมชลีและลดามาศนั้น รีบปรี่เข้ามาหารุจิสยา ทันทีที่เจ้าตัวมาถึงยังคณะนิเทศศาสตร์ เพราะหลังจากวันที่พวกเธอนัดหมายให้อัคนีมาพบกับรุจิสยาแล้ว พวกเธอก็ทราบจากเขาว่ารุจิสยาปฏิเสธ แถมยังบอกว่าตัวเองมีคนรักอยู่แล้ว จันเจ้า พวกฉันได้ข่าวว่าแกหนีออกจากบ้าน แกเป็นยังไงบ้าง ต้นเหตุมันมาจากพวกฉันหรือเปล่า พวกฉันขอโทษนะ ที่นัดอัคนีให้มาเจอกับแก พวกฉันแค่อยากเซอร์ไพรส์แก พวกฉันไม่รู้จริงๆว่าแกเลิกชอบอัคนีแล้ว รมชลีรีบกล่าวอย่างรวดเร็ว เพราะเธอเกรงว่ารุจิสยาจะโกรธที่ถูกหลอก ใช่ๆ พวกฉันก็แค่อยากให้แกสมหวังเท่านั้นเอง พวกฉันหวังดีกับแกจริงๆนะ ลดามาศกล่าวขึ้นมาบ้าง หลังจากที่รุจิสยาได้ฟังคำพูดของเพื่อนทั้งสอง เธอก็รู้สึกสมเพชรมชลีและลดามาศเป็นอย่างมาก ที่ทั้งสองเป็นคนประเภทที่เรียกได้ว่าหน้าไหว้หลังหลอก หาความจริงใจไม่ได้เอาเสียเลย หากเป็นแบบนี้ เธอยังจะทนคบกับทั้งสองต่อไปได้อย่างไร ในเมื่อเธอเองก็รู้อยู่เต็มอกว่าทั้งสองคบหากับเธอเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น และในตอนนี้เธอก็มีขวัญยุคลคอยอยู่เคียงข้างแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนที่ไม่จริงใจแบบนี้จึงสมควรตัดออกไปจากชีวิตเสียที อะไรนะ หวังดีกับฉันเหรอ ฉันว่าพวกแกหวังเงินของฉันมากกว่า พวกแกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกแกแค่จะเกาะฉันเท่านั้น ซึ่งมันก็จริงนั่นแหละ เพราะฉันทั้งสวยทั้งรวย พวกแกก็เลยพลอยได้อัปเกรดเป็นลูกคนรวยไปกับฉันด้วย ไหนจะเงินที่ฉันหมดไปกับการ support พวกแกอีก นี่ฉันแค่สงสารหรอกนะ ถึงได้ยอมทนคบกับพวกแก ไม่งั้นฉันเลิกคบไปตั้งนานแล้ว รุจิสยากล่าว พลางยิ้มเยาะเพื่อนทั้งสอง รมชลีและลดามาศถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อได้ฟังคำพูดของรุจิสยา พวกเธอนึกไม่ถึงเลยว่าหญิงสาวที่มักจะโอนอ่อนไปตามคำยุยง แถมยังถูกพวกเธอหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะกล้าใช้คำพูดแบบนี้ ส่วนรุจิสยาเมื่อเห็นว่าทั้งคู่ตกอยู่ในอาการตกตะลึง เธอจึงกล่าวต่อ แต่ก็นั่นแหละนะ ตอนที่พวกแกมาง้อฉัน ฉันก็อดใจอ่อนไม่ได้ ก็เลยลองให้โอกาสอีกครั้ง นึกว่าจะปรับปรุงตัว สุดท้ายพวกแกก็หลอกฉันจนได้ ลำพังหลอกไม่เท่าไหร่ แต่เป็นเพราะพวกแกแท้ๆ แฟนฉันถึงได้โกรธ กว่าฉันจะง้อสำเร็จก็แทบแย่ อ้อ จริงสิ พวกแกรู้ไว้ด้วยนะ ว่าน้องของขวัญเป็นแฟนฉัน เพราะงั้นพวกเราจบกันแค่นี้เถอะ ที่ผ่านมาถือว่าให้เลิกแล้วต่อกัน แต่ถ้าพวกแกยังกล้ามารังควานฉันอีก เอาเรื่องของฉันไปซุบซิบนินทา หรือกลั่นแกล้งฉันกับแฟนลับหลัง ชีวิตของพวกแกไม่สงบสุขแน่ พวกแกก็รู้นี่ว่าพ่อฉันมีอิทธิพลมากขนาดไหน รุจิสยากล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ตามด้วยการข่มขู่ตบท้าย เพราะปกติเธอก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงร้ายกาจอยู่แล้ว หากจะลองทำตัวร้ายๆ ให้สมกับชื่อเสียงที่ใครๆต่างร่ำลือกันบ้าง มันจะเป็นอะไรไป คำพูดของรุจิสยาทำให้ทั้งรมชลีและลดามาศต่างตกตะลึงกับความจริงที่ได้รับรู้ พวกเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า คู่กัดอย่างรุจิสยาและขวัญยุคลจะกลายมาเป็นคู่รักกันได้ ซึ่งหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป คงไม่เป็นผลดีต่อพวกเธอทั้งสองอย่างแน่นอน เพราะรมชลีและลดามาศต่างก็รู้ดีว่าบิดาของรุจิสยานั้นเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวย มีชื่อเสียงและมีอำนาจ หากรุจิสยาคิดจะเล่นงานจริงๆ พวกเธออาจถึงขั้นที่ต้องหาที่เรียนใหม่ก็เป็นได้ พวกฉันเข้าใจแล้ว ต่อไปนี้พวกฉันจะไม่ยุ่งกับแกอีก รมชลีกล่าวตะกุกตะกักด้วยความกลัว ใช่ เพราะงั้นแกอย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะ ลดามาศกล่าวเสียงอ่อย ถ้าพวกแกเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ดี ฉันจะได้ไปเรียนสักที นี่ก็เลทมา10 นาทีแล้ว รุจิสยากล่าว พลางมองดูนาฬิกาข้อมือเรือนสวยของตน ก่อนจะหมุนตัวออกจากตรงนั้น ทิ้งให้รมชลีและลดามาศยืนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความโมโห ที่แม้จะถูกรุจิสยาต่อว่าและข่มขู่ แต่พวกเธอก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรกลับไปได้เลย หลังเลิกเรียน ขวัญยุคลได้ชักชวนรุจิสยามารับประทานอาหารเย็นที่หอพักของเธอ โดยทั้งคู่ตกลงกันว่าจะช่วยกันทำอาหารมื้อนี้ เพราะรุจิสยาอยากเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไว้บ้าง หากถึงวันที่เธอและขวัญยุคลมีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เธอจะได้ดูแลคนที่เธอรักได้อย่างเต็มที่ นี่พี่จันเจ้าพูดถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ ขวัญยุคลถามด้วยความตกตะลึง ขณะที่กำลังง่วนอยู่กับการใช้มีดหั่นเนื้อหมูที่วางอยู่ตรงหน้า หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวการตัดขาดความสัมพันธ์ ระหว่างรุจิสยากับอดีตเพื่อนสนิทของเจ้าตัวทั้งสองคน ก็ใช่นะสิ พี่นี่สะใจมากเลยนะ พี่อดทนกับสองคนนั้นมาตั้งนานแล้ว แล้วของขวัญว่าพี่ร้ายไหม รุจิสยาที่กำลังยืนล้างผักอยู่ข้างๆ เอ่ยถามขวัญยุคลด้วยความอยากรู้ เพราะเธอเองก็เคยทำเรื่องไม่ดีกับคนรักเอาไว้มากมาย เธอจึงอยากรู้ว่าขวัญยุคลนั้นคิดกับเธออย่างไร พี่จันเจ้าน่ะร้ายสุดๆไปเลยค่ะ แต่ถึงจะร้ายของขวัญก็รักพี่นะคะ ขวัญยุคลกล่าวพลางอมยิ้ม ก่อนจะขยับเข้าไปใกล้ๆคนรัก และจรดปลายจมูกโด่งสวย ฝังลงไปที่แก้มของรุจิสยาด้วยความรัก ทำเอาคนเป็นพี่รู้สึกเขิน จนถึงกับยืนตัวแข็งไปชั่วขณะ คิดจะหอมก็หอม ไม่ทันได้ตั้งตัวแบบนี้ เดี๋ยวก็โดนนางมารร้ายอาละวาดหรอก รุจิสยาแกล้งทำเป็นดุ เพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายของตัวเอง ของขวัญไม่กลัวพี่จันเจ้าหรอกค่ะ เพราะตอนนี้ของขวัญมีมีด ขวัญยุคลแกล้งกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น เด็กบ้า จะฆ่าพี่หรือไง ระวังจะเป็นม่ายนะ รุจิสยากล่าว พลางใช้มือตีที่แขนของคนรักเบาๆ และนั่นก็ทำให้ขวัญยุคลต้องรีบวางมือจากการหั่นเนื้อหมู แล้วก้าวมายืนข้างหลังคนรัก ก่อนจะเอาคางมาเกยไว้ที่ไหล่ของรุจิสยา แหม ของขวัญก็แกล้งพูดเล่นไปอย่างนั้นแหละค่ะ พี่ก็รู้นี่คะ ว่าของขวัญกลัวเมียจะตาย ขวัญยุคลกล่าวด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ก่อนจะใช้ริมฝีปาก พรมจูบไปที่ต้นคอของรุจิสยาอย่างแผ่วเบา ก็ของขวัญน่ารักแบบนี้ไง พี่ถึงได้รักของขวัญมากขนาดนี้ รุจิสยากล่าวด้วยความเขินอาย ของขวัญก็รักพี่นะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วพี่ไม่ต้องกลับบ้านได้ไหมคะ คืนนี้นอนค้างกับของขวัญที่นี่นะคะ ของขวัญไม่อยากนอนคนเดียว พี่ก็รู้นี่ว่าเวลาที่พี่ไม่อยู่ ของขวัญต้องเหงามากแค่ไหน ขวัญยุคลขอร้องรุจิสยาด้วยน้ำเสียงออดอ้อน พลางจูบที่ต้นคอไปเรื่อยๆ ซึ่งเธอจะยอมหยุดก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายตอบตกลง ถ้าจะทำถึงขนาดนี้ พี่ก็คงต้องยอมตามใจของขวัญอีกแล้วสินะ ไม่สิ จริงๆพี่ก็อยากตามใจตัวเองด้วยนั่นแหละ รุจิสยากล่าวเสียงแผ่ว เพราะความวาบหวามเริ่มรุมเร้าเธอหนักขึ้นเรื่อยๆ ส่วนขวัญยุคลนั้นยิ้มกว้างออกมาทันที เมื่อได้ฟังคำตอบของคนรัก งั้นเรารีบทำกับข้าวกันดีกว่าค่ะ เพราะคืนนี้ยังมีกิจกรรมอะไรที่เราต้องทำร่วมกันอีกเยอะเลย ขวัญยุคลกล่าว พลางหรี่ตามองรุจิสยา และอมยิ้มอย่างมีเลศใน ส่วนรุจิสยานั้นได้แต่ส่ายหน้าน้อยๆด้วยความอ่อนอกอ่อนใจ พลางคิดว่า เพราะขวัญยุคลน่ารักแบบนี้นี่เอง เธอถึงได้หลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้น เมื่อตกลงกันได้แล้ว ทั้งสองสาวจึงช่วยกันทำอาหารเย็นจนเสร็จ ก่อนจะนั่งรับประทานอาหารร่วมกัน และพูดคุยเรื่องราวต่างๆอย่างสนุกสนาน แม้ว่าจะมีบางความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันแต่อย่างใด เพราะตอนนี้ทั้งสองต่างก็อยากเก็บเกี่ยวความสุข และใช้เวลาดีๆร่วมกัน มากกว่าที่จะมานั่งทะเลาะกันให้เสียเวลาเหมือนที่ผ่านมา หลังจากที่บิดาและมารดาของรุจิสยาหย่าขาดจากกัน ทั้งคู่ต่างก็แต่งงานและมีครอบครัวใหม่ แต่ก็ยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนลูกทั้งสองอยู่เสมอ ส่วนรัชชานนท์ก็เริ่มคิดได้ เขาเที่ยวเตร่น้อยลง และเริ่มต้นทำงานที่บริษัทของบิดานั่นเอง ส่วนรุจิสยาเองก็ตั้งใจเรียน จนกระทั่งจบการศึกษา ขวัญยุคลจึงมอบของขวัญสำหรับการจบการศึกษาของรุจิสยา ด้วยการพาคนรักมาเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน ที่รีสอร์ทริมทะเล ที่เธอเคยมากับมารดาทั้งสอง เมื่อครั้งที่เธอยังเป็นเด็ก รถยนต์คันหรูของรุจิสยาแล่นเข้ามาจอดยังรีสอร์ทสวย ที่มีบ้านพักแยกเป็นหลัง และอยู่ติดกับชายทะเล ก่อนที่ขวัญยุคลและรุจิสยาจะก้าวลงมาจากรถ ที่นี่สวยจัง รุจิสยากล่าวด้วยความตื่นเต้น เมื่อได้เห็นทิวทัศน์อันงดงามของท้องทะเลใส และหาดทรายขาว จนทำให้เธอลืมความเมื่อยล้าในการเดินทางไปเลยทีเดียว คุณแม่กับหม่ามี้เคยพาของขวัญมาที่นี่ ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กค่ะ แต่ของขวัญก็จำเรื่องราวอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ รู้แต่ว่าตอนนั้นของขวัญมีความสุขมาก ของขวัญก็เลยอยากให้พี่มาเที่ยวที่นี่ด้วยกัน ขวัญยุคลกล่าวด้วยรอยยิ้ม งั้นถ้าพี่ทำงานหาเงินได้เยอะๆแล้ว เรามาซื้อที่ดินแถวนี้สร้างบ้านพักตากอากาศกันดีไหม รุจิสยากล่าวอย่างอารมณ์ดี พี่จันเจ้านี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่คงจะบอกว่าเดี๋ยวพี่จะให้คุณพ่อซื้อให้ แต่ตอนนี้กลับบอกว่าจะซื้อเอง ขวัญยุคลกล่าวล้อเลียนคนรัก และนั่นก็ทำให้รุจิสยารู้สึกเขินขึ้นมา เพราะการที่เธอได้รักกับขวัญยุคล ทำให้ทัศนคติในการใช้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป จากที่เคยคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้เสมอไป ที่พี่เป็นแบบนี้ก็เพราะของขวัญนั่นแหละ แล้วพี่เมื่อก่อนกับพี่ตอนนี้ของขวัญชอบแบบไหนมากกว่ากัน รุจิสยาถามด้วยความอยากรู้ ไม่ชอบสักแบบเลยค่ะ ขวัญยุคลกล่าว พลางส่ายหน้าอย่างช้าๆ อ้าว ทำไมล่ะ รุจิสยาถามกลับไปทันควัน ด้วยความรู้สึกผิดหวัง ก็เพราะว่าของขวัญรักพี่ไงคะ รักทั้งสองแบบเลย ขวัญยุคลกล่าว พลางยิ้มกว้าง ก่อนที่รุจิสยาจะใช้มือตีที่ต้นแขนของคนรักเบาๆ ด้วยความหมั่นไส้ นี่แน่ แสบนักนะ ขวัญยุคลหัวเราะออกมาเบาๆ ให้กับท่าทางที่ดูเก้อเขินของคนเป็นพี่ แม้ว่าเธอและรุจิสยาจะคบหากันในฐานะคนรักมาเป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้ว แต่เธอก็ไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่ายคนเป็นพี่เลยแม้แต่วันเดียว ของขวัญว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน ขวัญยุคลชวนคนรักด้วยรอยยิ้ม พลางจับมือของรุจิสยาไว้ จ้ะ งั้นไปกันเถอะ รุจิสยาตอบรับด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่ขวัญยุคลและรุจิสยาจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องพัก จากนั้นทั้งคู่จึงลงเล่นน้ำทะเลกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งถึงช่วงเย็น รุจิสยาที่อยู่ในชุดนอน ยืนรับลมอยู่ที่ระเบียงของรีสอร์ท ซึ่งสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจน เธอเหม่อมองออกไปยังทะเลที่ไกลสุดลูกหูลูกตา แสงจันทร์ที่สะท้อนลงบนผิวน้ำในคืนพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ ทำให้เธอรู้สึกว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั้นช่างสวยงามเหลือเกิน และขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินอยู่กับความสวยงามยามค่ำคืนของท้องทะเลอยู่นั้น เธอก็ต้องสะดุ้งน้อยๆ เมื่อขวัญยุคลใช้วงแขนโอบกอดเธอไว้จากด้านหลัง พลางเอาคางเกยที่ไหล่ของเธอด้วยความอ่อนโยน พี่จันเจ้าคิดอะไรอยู่ล่ะคะ ขวัญยุคลถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล พี่แค่คิดว่าทะเลที่นี่ตอนกลางคืนสวยจัง นี่เป็นของขวัญเรียนจบที่ดีที่สุดสำหรับพี่เลยนะ รู้ไหม รุจิสยากล่าวด้วยรอยยิ้ม พลางเอียงใบหน้าไปหาคนที่ยืนเอาคางเกยไหล่ของเธออยู่ ของขวัญดีใจนะคะที่พี่ชอบ แต่สำหรับของขวัญแล้ว ถึงทะเลที่นี่จะสวยยังไง แต่ถ้าไม่มีพระจันทร์ที่ให้แสงสว่าง เราก็คงมองเห็นความสวยงามของมันไม่ถนัดหรอกค่ะ ของขวัญรู้ไหม ว่าจริงๆแล้วพระจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองหรอกนะ รุจิสยากล่าวเสียงแผ่ว พลางนึกย้อนกลับไปถึงตัวเอง เธอคิดมาตลอดว่าเธอก็คงไม่ต่างจากพระจันทร์เท่าไหร่นัก เพราะคราใดที่แสงอาทิตย์สาดส่องไปทั่วท้องฟ้า พระจันทร์ดวงน้อยๆ ไร้ซึ่งแสงในตัวเองอย่างเธอก็คงหมดความหมาย เมื่อได้ฟังดังนั้น ขวัญยุคลก็คลายวงแขนที่กอดรุจิสยาออกอย่างช้าๆ และดึงร่างบางให้หันมาเผชิญหน้ากับตน ทั้งสองสบตากันและกัน ก่อนที่ขวัญยุคลจะเอ่ยกับคนรักด้วยน้ำเสียงจริงจัง หากแต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ของขวัญรู้ค่ะ สำหรับของขวัญแล้วต่อให้พระจันทร์จะมีแสงหรือไม่มีแสงในตัวเอง แต่ถึงยังไงพระจันทร์ดวงที่อยู่ตรงหน้าของขวัญตอนนี้ก็ยังสวยที่สุดอยู่ดี ถ้าหัวใจของของขวัญคือท้องฟ้า ต่อให้มันจะกว้างใหญ่แค่ไหน แต่พี่คือพระจันทร์ดวงเดียวที่อยู่บนท้องฟ้าของของขวัญนะคะ เมื่อได้ฟังดังนั้น น้ำตาของรุจิสยาก็เอ่อคลอขึ้นมาที่ขอบตาทั้งสองข้าง เธอรู้สึกตื้นตันใจและมีความสุขเหลือเกินที่ได้รับความรักจากขวัญยุคล ขอบคุณนะที่มองเห็นคุณค่าในตัวพี่และรักพี่มากขนาดนี้ จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่ก็จะรักและดูแลของขวัญให้ดีที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้นะ ของขวัญต่างหากที่ต้องขอบคุณพี่ ขอบคุณจริงๆนะคะที่พี่เลือกของขวัญ ของขวัญเองก็จะรักและดูแลพี่จันเจ้าแบบนี้ตลอดไปนะคะ เมื่อสิ้นเสียงของขวัญยุคล ทั้งสองสาวต่างยิ้มให้กันอย่างมีความสุข แม้ว่าจะมีคำพูดอีกมากมายที่อยากจะเอ่ยกับคนตรงหน้า แต่ตอนนี้ทั้งคู่ต่างก็รู้สึกตื้นตันใจจนพูดอะไรไม่ออก ขวัญยุคลมองคนตรงหน้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ และนั่นก็ทำให้แก้มใสของรุจิสยาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ เพราะเธอรู้สึกเขินอายกับดวงตาคู่สวยของคนรักที่มองมา นี่ก็ดึกแล้ว ของขวัญว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ ของขวัญยังมีอะไรที่อยากทำกับพี่อีกเยอะแยะเลยค่ะ ขวัญยุคนกล่าว พลางอมยิ้ม เพราะท่าทางที่ดูเขินอายของรุจิสยานั้น ช่างน่ารัก จนเธอไม่อาจห้ามอารมณ์ปรารถนาที่กำลังพลุ่งพล่านได้อีกต่อไปแล้ว อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะที่อยากทำน่ะ รุจิสยาแกล้งถาม เพื่อกลบเกลื่อนความเขินอาย เพราะเธอรู้ดีว่าสิ่งที่ขวัญยุคนพูดนั้นหมายถึงอะไร เข้าไปในห้องก่อนนะคะ ของขวัญถึงจะบอก ขวัญยุคนกล่าว พลางยิ้มที่มุมปากอย่างคนเจ้าเล่ห์ ก่อนจะจับมือของรุจิสยาไว้ แล้วก้าวเข้าไปภายในห้องพัก เมื่อประตูห้องถูกปิดลง ขวัญยุคนจึงกอดร่างของรุจิสยาไว้อย่างทนุถนอม ก่อนจะประคองร่างของคนรักไปที่เตียง เธอกดร่างของรุจิสยาให้นอนราบลงไปกับเตียงนุ่มอย่างช้าๆ ก่อนจะตามมาด้วยร่างของเธอที่ทาบทับคนเป็นพี่ไว้ ทั้งคู่มองสบตากันและกัน เพื่อถ่ายทอดความรักที่เปี่ยมล้นอยู่ในหัวใจของตน ให้อีกฝ่ายได้รับรู้ ทีนี้จะบอกพี่ได้หรือยังว่าอยากทำอะไร รุจิสยาถามขวัญยุคนเสียงแผ่ว ก่อนจะใช้มือนุ่มลูบไล้ที่แก้มใสของคนรักอย่างเบามือ สร้างความวาบหวามรันจวนให้กับขวัญยุคน จนเธอไม่อาจอดใจไว้ได้อีกต่อไป ก็อยากทำให้พี่จันเจ้ามีความสุขไงคะ ของขวัญรักพี่จันเจ้านะคะ ขวัญยุคนกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล พี่ก็รักของขวัญมากๆนะ แล้วก็จะรักของขวัญคนเดียวตลอดไป เมื่อต่างฝ่ายต่างบอกรักกันและกัน ความรู้สึกอบอุ่นก็แผ่ซ่านเข้าไปในหัวใจของคนทั้งสอง ก่อนที่ขวัญยุคนและรุจิสยาจะกอดก่ายกันอย่างแนบแน่น ราวกับจะให้สัญญาต่อกัน ว่าทั้งตัวและหัวใจของทั้งคู่จะเป็นของกันและกันตลอดไป พระจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า ช่วยสร้างบรรยากาศอันแสนวิเศษ ให้ค่ำคืนอันแสนหวานได้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เสียงหวานของขวัญยุคนและรุจิสยาที่กำลังดื่มด่ำกับความสุข ดังเคล้าคลอไปกับเสียงเกลียวคลื่นในท้องทะเล โดยมีหัวใจสองดวงที่ต่างเติมเต็มความรักให้แก่กันและกันไปจนสุดทาง จากคนที่ได้ชื่อว่าเป็นศัตรูหัวใจ กลับกลายมาเป็นคนรักที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง จากความรักที่เต็มไปด้วยการแย่งชิง ได้แปลเปลี่ยนมาเป็นความรักที่แสนอบอุ่นและสวยงาม แม้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นมาจากความขัดแย้ง แต่ด้วยความรักและความเข้าใจที่คนทั้งสองมีต่อกัน ก็คงจะมีคืนและวันอันแสนหวาน ให้สองหัวใจได้เคียงคู่กันตลอดไป